สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์นะคะ มาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ เดือนตุลาคม 2566 นะคะ รอบวันนี้นะคะ เป็นบอนจัดสีเป็นเซตนะคะท่านผู้ชมค่ะให้ต้นใหญ่นะคะ กระถาง 5 หรือ 6 นะคะ ไปถึง 2 ต้นด้วยกัน แล้วก็อีกต้นจะเป็นกระถาง 4 นะคะ มีทั้งหมด 7 เซตนะคะ เนาะ7เซตนะคะ บวกกับเซตนี้จะเป็นเซตหวานๆหน่อยนะคะ จะราคาไม่เหมือนคนอื่นหน่อยนะท่านผู้ชมคะสำหรับเซตนี้นะคะ เซตนี้จะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ จะไม่เหมือนเซตอื่นนะคะ เซตที่นี้นะคะ แต่ว่าที่เหลือนะคะจะราคาเท่ากันเลยนะคะ7เซตนะคะ เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่เซตที่ 1 กันก่อนเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ใครที่รอบอนสีจัดเซตอยู่นะคะ คลิปนี้เลยท่านผู้ชมค่ะมีปลายทางทั่วประเทศนะคะ เพียงเซตละ 350 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ ส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ มีบริการปลายทางนะคะ แล้วก็มีบริการเคลมด้วย ถ้าต้นไม้มีปัญหาโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ เราคนกันเองอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่เซตที่ 1 เลยนะคะ เซตที่ 1 นะคะ ประกอบไปด้วย นางพญาค่ะ นางพญาป้ายเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ กระถาง 5 เลยนะท่านผู้ชมค่ะนางพญานะคะ แล้วต้นที่ 2 นางรากสดเทวีป้ายนะคะ นางรากสดเทวีป้ายนะคะ และต้นที่ 3 นารีบูรพาป้ายชมพูชมพูนะท่านผู้ชมค่ะ3ต้นนี้เอาไป 350 บาทนะคะ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 086 409 6617 นะคะ หรือถ้าจะ add ไลน์นะคะ จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะท่านผู้ชม add ไลน์ 0931670128 นะคะ เบอร์เนี้ย add ไลน์อย่างเดียวนะ โทรไม่ติดนะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเบอร์ที่โทรติดเนี่ยก็ add ไลน์ไม่ได้นะคะ รอบนี้นะคะ เป็นรอบส่งวันจันทร์นะท่านผู้ชมค่ะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะคะ ประมาณวันที่เท่าไหร่เนี่ย ท่านผู้ชมเซตที่1นะคะ จบไปกันกับนางพญา นางรักสุดเทวี แล้วก็นารีบุรพานะคะท่านผู้ชมลองหารดูแล้วกันนะคะ ตกต้นละเท่าไหร่นะท่านผู้ชมค่ะ แต่ก็จะเทียบกันไม่ได้โดยอันนั้นเลย เพราะว่าเขาเป็นกระถาง 5 กับกระถาง 4 เนาะกระถาง 5 เนี่ยหรือ 6 ให้ไป 2 กระถาง และกระถาง 4 ให้ไป 1 นะคะ มาที่เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 มากัน 3 ต้นนี้เลยนะคะ ต้นที่ 1 นะคะพรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัวตัวนี้นะคะ เป็นบอนที่ฝ้ายเคยแจ้งไปแล้วว่า หน้าเขาเปลี่ยนทุกฤดูกาลจริงๆนะคะ ยิ่งไปหน้าหนาวเนี่ย ด่างจะหายพอหมดหนาวเนี่ย ด่างจะเริ่มกลับมานะคะ บางทีกลับมานี่แปลกมากเลย จะด่างออกแบบสวยมากๆหน้าเขาเนี่ยนะคะ ต้นที่1นะคะ ใบหนาๆเลย พรเจ้าสัวตัวนี้นะคะ เป็นบอนที่ ผลัดเปลี่ยนหน้านะคะ เรียกได้ว่าไม่น่าเบื่อเลยจริงๆนะคะ ต้นนี้สำหรับพรเจ้าสัวนะคะ ก็ให้ไปกระถางใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นที่2นางรากสดเทวีค่ะ นางรากสดเทวี ต้นใหญ่ๆเหมือนเดิมนะคะ และต้นที่3นะคะ โชคล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นกระถาง4นะคะ เซตที่2นะคะ350 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีเลยแบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ถ้าใครอยากได้จังเลยน้องฝ้ายนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ไม่สะดวกโอนโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ โทรมาหาฝ้ายได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ แล้วก็บอกสั่งไปได้เลยว่าเอาเซตนี้เซตนี้เซตนี้นะคะ แล้วแจ้งที่อยู่ได้เลยนะคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะท่านผู้ชมค่ะ รอรับบอนสีอยู่ที่บ้านได้เลย จังหวัดใกล้เคียงกับเพชรบูรณ์นะคะ 1-2 วันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยู่ห่างกันนะคะ ก็ไม่เกิน 2-3 วันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เซตที่3นะคะ ประกอบไปด้วยพรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ ต้นใหญ่นะคะ สุดสวิงลิงโก้มากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็นางรักสดเทวีนะคะ บิ๊กบึ้มอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่รอดแน่นอนนะคะ รอดแน่นอนนะคะ และต้นที่3ค่ะ นั่นไง <laughs> เยี่ยมตะวันนะคะ บอนมีแข้งบอนป้ายแดงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เยี่ยมตะวันต้นที่3นะคะ อยู่ในเซตที่3ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใครชอบเซตนี้นะคะ ถูกใจเซตนี้ก็โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ต่อมาเซตที่4ค่ะ เซตที่4นี้เปิดไปด้วยนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นกระถาง5เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ กัดสีสวยๆนะคะ สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นโตๆกัดสีสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะนายทองเหม็นเป็นบอนที่มีเสน่ห์มาก เป็นบอนเก่านะท่านผู้ชมค่ะ บอนเก่าเขาจะกัดสีได้แบบไล่เลเวลนะคะ ไม่ใช่แค่เสน่ห์อยู่ตรงสี เสน่ห์อยู่ตรงใบด้วยนะคะ ใบเขามีความพลิ้วนะท่านผู้ชมค่ะ ต้นที่4นะคะต้นที่1ในเซตที่4นะคะนายทองเหม็นนะคะแล้วก็นางรากสดเทวีนะคะ นางรากสดเทวีจะมีเกือบทุกเซตเลยนะท่านผู้ชมค่ะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ นางรากสดเทวีนะคะ และต้นที่3เยี่ยมตะวันต้นโตๆเลยค่ะ เยี่ยมตะวันนะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะ ต่อไปเซตที่5นะคะ จะเป็นไม้ป้ายแดงทั้งหมดเลยทั้ง3ต้นเลยค่ะ ต้นแรกคือเทพเทวานะคะ เทพเทวาป้ายนะคะ แบบนี้เลยแดงๆ แล้วก็นางรากสดเทวีนะคะ หน้าเข้มๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นางรากสดเทวีหน้าเข้มๆเลย แล้วก็เท้ารำไพป้ายนะท่านผู้ชมค่ะ เท้ารำไพป้ายนะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่5นะท่านผู้ชมค่ะ เซตที่5นะคะ ต่อไปเซตที่6ค่ะ เซตที่6นี่จะเป็น รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าค่ะ นี่ค่ะต้นนี้เลย รวยล้นฟ้านะคะ แล้วก็นางรักสดเทวีนะคะ นางรักสดเทวีต้นโตๆเลยนะคะ และปิดกันด้วยชมพูทวีปนะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง5แล้วนะ แต่ใบมีตำหนินะท่านผู้ชมค่ะเนาะน่าจะสร้างหัวเลี้ยวพอต้นใหญ่เลี้ยวนะท่านผู้ชมค่ะลองเอาไปเปลี่ยนดินดูนะคะ นี่ค่ะชมพูทวีปนะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่6นะคะ เซตที่6แต่ว่า ท่านผู้ชมค่ะมีเซตพิเศษนะคะ อยู่ในเซตที่7นะคะ เซตที่7เนี่ยคือทุกเซตนะคะ350 บาทส่งฟรีหมดเลยนะคะ แต่เซตที่7จะพิเศษนะคะ เพราะว่าจะเป็นเซตไม้ป้ายนะคะ ทั้งป้ายชมพูป้ายเขียว ป้ายแดงเลือดหมูนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะ คือจะอันนี้จะราคาอีกราคาหนึ่งนะท่านผู้ชมค่ะมีเซตเดียวนะคะสำหรับเซตพิเศษนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเซตพิเศษนะคะ เพียงเซตละ600 บาทนะคะ600 บาทส่งให้ฟรีท่านผู้ชมค่ะ600 บาทนะคะ ประกอบไปด้วยนางเจ้าสาวป้ายสวยๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวสวยๆเลย แล้วก็อสงไขยหน้าชมพูชมพูชมพูกว่านี้ก็ต้องกินนมเย็นน้ำตาลเบิ้ลๆแล้วนะท่านผู้ชมค่ะ อสงไขยนะคะอสงไขยหน้าหวานๆนะคะ แล้วก็ปิดกันด้วยเทเวศนฤมิตนะคะ เทเวศนฤมิตนะคะ หน้าเข้มๆนะคะ3ต้นนี้600 บาทส่งฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะใครถูกใจเซตนี้นะคะเซตพิเศษ600 บาทส่งฟรีค่ะ ต่อไปเซตที่8นะคะเซตที่8นี่ก็จะอยู่ที่350นะคะ350นะคะจะเป็นไม้ป้ายนะคะ แล้วก็ไม้กัดสีต้นนี้คือนางรักสดเทวีค่ะ นี่ค่ะ นางรักสดเทวีต้นโตๆเลยนะคะ แล้วก็เท้าหิรันพนาศูนย์ เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ แล้วก็ปิดกันด้วยวาสุกีไม้กัดสีสีชมพูนะคะท่านผู้ชมค่ะจบกันไปแล้วกับ8เซตนะคะ ใครถูกใจเซตไหนชอบเซตไหนโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ เพราะว่า เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่อยากมีอยู่แล้ว แต่อยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะ เพราะว่าเซตนี้เป็นเซต350 บาทส่งฟรีส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์สุดคุ้มกันไปเลยนะท่านผู้ชมค่ะ350 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ไฟจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ใครดูจนจบคลิปคอมเมนต์เลข9หน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่เคยติดตามฝ้ายตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ก็ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคือค่อนข้างที่จะเกือบ2 ปีแล้วนะคะ ที่ฝ้าย ทำบอนสีมานะคะ ก็อาจจะมีตั้งแต่ ท่านผู้ชมที่อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็มีนะคะ ค่ะแล้ววันนี้ฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ